จะเป็นการฉายภาพขึ้นหน้าจอนะครับ เราจะเอาหน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปที่ทีวีนะครับ โดยที่เราไม่เสียบสาย HDMI อะไรนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมา ใช้สายตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องฉายภาพ จากโน้ตบุ๊กนะครับผมขึ้นทีวีนะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องฉายภาพจากโทรศัพท์มือถือ iPad โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ สามารถใช้เครื่องนี้แล้วก็ฉายขึ้นทีวีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเขาทำยังไงนะครับผม ครับผมอันดับแรกครับ เราจะเสียบสายนี้เข้าในพอร์ต HDMI นะครับผมของทีวีนะครับผม นะครับพอร์ต HDMI ของทีวีก็จะอยู่ด้านข้างประมาณนี้ครับแล้วก็หารูเสียบนะครับ แล้วเราก็เสียบเข้าไปก่อนนะครับผม เราจะเสียบเข้าพอร์ตทีวีทั้งสองช่องนะครับ ให้ตรงกับ ที่เราต้องการนะครับ ผมเราจะเสียบให้ตรงกันนะครับ ครับตอนนี้เราเสียบพอร์ต HDMI นะครับ ผมเข้าไปในพอร์ตของทีวีนะครับ ต่อไปเราจะใช้เป็นพอร์ต USB Type A นะครับ เสียบเข้าไปตรงช่องนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ครับ ถ้าเราเสียบเสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการเปิดเครื่องนะครับ ไปดูการเปิดเครื่องกันเลยครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นโน้ตบุ๊กในการเชื่อมต่อนะครับ ครับ ต่อไปเป็นวิธีการเชื่อมต่อ ตัวแชร์สัญญาณภาพขึ้นจอนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นโน้ตบุ๊กในการเชื่อมต่อนะครับ สังเกตว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับไม่ได้เสียบสายอะไรครับตัวนี้ มีแค่พอร์ตตัวนี้นะครับผม เราจะเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ นี้ผมก็ได้เชื่อมต่อตัวเครื่องแชร์สัญญาณภาพนะครับ เป็นสัญญาณ เครือข่ายนะครับ ผมให้อยู่นี้นะครับ อันดับแรกเราต้องเชื่อมต่อแบบนี้ก่อนครับ รหัสผ่านจะอยู่ตรงหน้าจอนะครับ เป็น 1234567 8นะครับ ตัวนี้ครับใส่รหัสผ่านเข้าไปเครือข่ายต้องเป็นชื่อของเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมอันดับแรกให้เราเชื่อมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็จะเชื่อมต่อเป็นตัวนี้นะครับ 192.168.0.100 ครับให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของเราก่อนนะครับเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็เราจะเป็นการต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเชื่อมเน็ตนะครับ ให้สัญญาณเน็ตขึ้นนะครับ เราจะเชื่อมให้มีอยู่เครือข่ายเดียวกันได้นะครับ ไปดูเลยครับ
ครับต่อไปจะเป็นการเชื่อมนะครับผมมีการเชื่อมสัญญาณนะครับ ให้เราไปที่ 192.168.0.100 นะครับ แบบนี้ครับกด enter ไปนะครับ
มันจะให้เราเซตค่านะครับ ครับผมมันก็จะเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ ให้เรา เลือกการตั้งค่ารหัส Wi-Fi ใหม่นะครับ แล้วก็จะเลือกเป็น Wi-Fi ให้อยู่ในวงแลน Wi-Fi เดียวกันนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัว ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อ Connect ไปนะครับ แล้วเราก็มาสังเกตตรงหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ หน้าจอของเราก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กรุณายืนยันในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กดไป ปึ๊บ นะครับ สังเกตตรงหน้าจอทีวีนะครับ สังเกตหน้าจอทีวีนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเครือข่าย Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อทำยังไงครับ ต่อไป ครับต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่ออะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นการฉายภาพขึ้นหน้าจอนะครับ เราจะเอาหน้าจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปที่ทีวีนะครับ โดยที่เราไม่เสียบสาย HDMI อะไรนะครับ มาดูครับวิธีการทำก็ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงมุมนะครับ กดขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ การเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ครับการเชื่อมต่อนะครับ ปึ๊บ เราจะเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ กดตรงนี้นะครับ แสดงนะครับปึ๊บ สังเกตนะครับ เขาก็จะบอกว่ากำลังเชื่อมต่อไปยังอุปกรณ์ของคุณ สังเกตนะครับ ตอนนี้กระพริบแล้วนะครับ ดูครับ จอที่2ครับ ถ้าแบบนี้คือ ได้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือได้นะครับ นี่ครับ สังเกตว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อเลยนะครับ ผมดูนะครับ หน้าจอนะครับ ทั้งสองหน้าต่างก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมแชร์จากโน้ตบุ๊กไปยังจอทีวีนะครับ นะครับ โดยใช้อุปกรณ์นะครับ ผมตัวนี้ในการแชร์ขึ้นไปนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเครื่องแชร์นะครับ ตัวนี้ไม่ delay นะครับ ทุกคนอันนี้ไม่ delay นะ